ที่สนามเจ้าเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับท่านผู้ชมยามาฮ่าลีกวันนัดที่สี่ของฤดูกาลนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับ พี ที ที ระยองนะครับทั้งสองทีมต่างก็เก็บชัยชนะมาสองเกมรวดด้วยกันทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเชียงใหม่วันนี้จัดสิบเอ็ดคนแรกเป็นชุดเดียวกับวันที่บุกชนะบางกอก เอฟ ซี ส่วนทีมเยือนนะฮะนำโดยเลอันโดโอลิเวรานะฮะแล้วก็กิริติอุสนะครับในแดนหน้า มาดูนะครับว่าเกมนี้เชียงใหม่จะเป็นอย่างไร เริ่มเกมมาเจ้าบ้านได้ทักทายก่อนแต่จังหวะนี้จับบอลยาวไปแล้วครับมาอภิวัตรเพ่งประโคน ไม่ได้นะครับ โอกาสของทีมเยือนนะครับ พี ที ที ขึ้นมาทางขวาได้โยนลูกนี้แต่ว่าโดนเตะทิ้งมาได้นะครับโดยเอกสิทธิ์ฉาบุตรครับเครือไปเหมือนกันเชียงใหม่จากเตะมุมเลยครับกิริติอุสขึ้นไปมงลูกนี้มาเครือไปนะฮะกิริติเขียวสมบัติเกือบนำ คูเสียวเฮอมานะครับดูดมาทางขวาเหยา กระชากเข้ามาเหยาเปิดลูกนี้โดนสกัดออกมานะครับโดยยานโกซิโบวิช เตะมุมครับสุรสิทธิ์ขุนจันทร์ ลูกนี้ยิงเข้านะครับเอานิโจเอลแต่ ผู้รักษาประตูนั้นโดนช้านะฮะกรรมการไม่ให้ครับลูกนี้มาเป็นลูกฟาวไป จังหวะนี้ครับอามารุออตตาราโยนแล้วอ้าวแม่นซะด้วยครับเลโอนโดโอลิเวราเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห คิงเลโอนะฮะยิงได้อีกแล้วครับ ว่า หนึ่งศูนย์ครับดูภาพช้าฮะ นี่ยิงติดติดกันมานะวันนี้ก็ยิงอีกแล้วนะครับเลโอนโดโอลิเวรานะครับ โอ้โห เอานี่จะเอาขึ้นไปมงแต่ก็ กะจังหวะไม่ถูกนะพลาดไปครับลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับเชียงใหม่โดนจนได้จากเตะมุมก็เปิดเข้ามาแล้วอ้าวบอลชนเสาครับโอ้โห ไม่มีตัวซ้ำครับมาเชียงใหม่ไม่มีดวงครับลูกนี้ โอ้โห จังหวะนี้ครับโยนยาวมาพรชัยออกมาสกัดครับ แล้วบอลยังไม่ออกครับลูกนี้โอ้โห เอาละฮะโดนสวนมาทางขวาเขาได้โยนลูกนี้เสร็จเลยครับโอ้โห กิรติเขียวสมบัติเอาจนได้เลยฮะสองศูนย์เลยครับแล้วเชียงใหม่มาโดนในช่วงใกล้จะจบครึ่งแรกด้วยดูฮะ โยนมาเรียกว่าพอดีเลยนะข้ามหัวโกรันซูบาร่ามากับเสร็จเลยฮะ กิรติเขียวสมบัติครับ เหนื่อยเลยฮะเชียงใหม่ตามหลังถึงสองประตูนะครับในครึ่งแรก จบครึ่งแรกครับท่านผู้ชมเชียงใหม่โอ้โหเจ้าบ้านนะสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับตามหลัง พี ที ที ระยองครับศูนย์ประตูต่อสอง มาดูกันต่อในครึ่งหลังนะเชียงใหม่ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากในครึ่งแรก จังหวะนี้ครับมีโอกาสครับอภิวัตรเพ่งประโคนยิงลูกนี้ติดผู้รักษาประตูครับบอลยังไม่พ้นอันตรายกุรันสุบรายิงสวนเรียบร้อยเลยครับโอ้โหดึงประตูต่อสองครับได้มาเร็วนะเริ่มครึ่งหลังไม่กี่นาทีฮะเชียงใหม่ครับตีแค่แตกได้แล้วดูฮะกดด้วยซ้ายฮะสวนเข้าไปเลยครับ ประตูแรกของโกรันซูบาระในฤดูกาลนี้ครับจากตำแหน่งกองหลัง ว่าเอาละฮะจุดประกายความหวังกับเชียงใหม่ยังมีโอกาสนะครับได้เร็วนะครับเริ่มครึ่งหลังไม่กี่นาทีครับ อามาดูออตตาร่าครับ ทำชิงลูกนี้โอ้โหวิริวุฒิกาเยมหลุดขึ้นมาทางซ้าย เปิดลูกนี้แม่นซะด้วยแล้วเสร็จเลยครับโอ้โห สามหนึ่งครับแบบนี้ฝังเลยหรือเปล่านะกิริติเขียวสมบัติโมงอีกแล้วครับ วันนี้เหมาคนเดียวสองประตูครับกิริติอุส นี่ฮะ จากลูกโมงทั้งสองลูกเลย โอ้เราโดนสวนกลับแล้วลงไม่ทันนะจากลูกโยนยาวทั้งนั้นเลยนะฮะ หมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี พ่ายคาบ้านให้กับ พีทีทีระยองฮะหนึ่งประตูต่อสามครับ
เกมนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้เขาก็เตรียมเตรียมมาดีนะครับแล้วจังหวะที่เขาได้ประตูเนี่ยก็เป็นจังหวะของฟุตบอลที่มันเป็นจังหวะที่เรามองว่าจังหวะที่ดีของเขานะครับเพราะว่า บอลพอเรามาเสียลูกลูกที่สามเนี่ยก็ทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบอล เรากลับมาแล้วเนี่ยสองหนึ่งเนี่ยเราก็เราคิดว่าเราเราน่าจะกลับมาได้แต่พอเราไปโดนลูกที่สามเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะกลับมายากนะในส่วนของตรงนี้ก็เราเราก็ได้เห็นแล้วว่า เกมรับของเราเนี่ยยังยังเป็นปัญหาอยู่นะครับก็คงจะต้องปรับแล้วก็จูนแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกเนี่ย ของเขาเนี่ยถ้าถ้าว่าแล้ววันวันนี้เขามีโอกาสสามครั้งสามลูกนะครับแต่ของเราแต่ของเรามีโอกาสนะแต่เราจบไม่ได้แม้ทั้งลูก ลูกคอร์เนอร์คิกนะครับเหยาลูกนั้นถ้าถ้า ไม่โดนเสานะถ้าเข้าเกมกลับมา หนึ่งหนึ่ง เนี่ยผมคิดว่าเกมน่าจะสนุกกว่านี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าบอลเรามันก็เป็นเรื่องปกติเราเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วโดนเราโดน ทีมมาเยือนออกนำถึงสองลูกเนี่ยยังไงเสียเราก็ต้องเปิดเปิดลุกนะครับแต่ก็ มันเป็นจังหวะของฟุตบอลที่เขาทำได้ดีนะครับเขาก็กลับมาได้อีกลูกหนึ่งก็เลยทำให้เรา กลับมายากครับตรงนี้ก็คงจะต้อง ขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับที่วันนี้เราทำได้ไม่ดีนะครับแล้วก็เรา เสียประตูนะครับก็มันก็ค่อนข้างที่จะสุดวิสัยถ้าว่ากัน ตรงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ ไม่ ปฏิเสธนะครับกับความพ่ายแพ้ก็คงจะต้องไปแก้ปรับกันต่อไปครับ
ก็ก็เกินความคาดหมายความจริงแล้วเรามาคิดว่ามาได้สักแต้มก็ก็ดีสำหรับเราแล้ว แต่พอดีวันนี้เด็กทุกคนก็เล่นได้ทุกคนใจสู้แล้วทุกคนมานะเล่นอดทนมากแล้วก็ใช้จังหวะโต้กลับได้ดีแล้วก็คือ สามารถปิดเกมรุกที่ถนัดของเชียงใหม่ได้สามารถตัดโรแมนกัสมี่กับตัดมิดฟิลด์สองตัวไม่ให้จ่ายออกข้างได้แล้วเราก็บล็อกข้างไม่ให้ cross ได้แล้วก็ cross มาแล้วก็มี เก็บจังหวะสองได้แล้วก็แล้วก็โอเคถือว่า ถือว่าทุกคนทำได้ดีโดยเฉพาะ เเราก็เน้นย้ำว่าเชียงใหม่คราวแล้วได้ประตูสองลูกจากลูก set piece นั่นเลยเราก็พยายามเซฟไม่ให้เสีย set piece แต่ก็ยังเสียกันอยู่เยอะอยู่นะ ซึ่ง แต่ก็ทุกคนก็ รับมีความรับผิดชอบในในตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองได้ดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มลีโอ โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม เมืองไทยประกันชีวิต สายการบินบางกอกแอร์เวย์ บัตรกดเงินสดอยู่เมพลัส